สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลลแอนและเซลลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้า M7040 นะครับผมคันนี้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้านะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เป็นผานหลังนะครับ เป็นผานสามนะครับสวยๆอยู่เลยครับผมคูโบต้านะครับ ด้านหลังแน่นๆครับผม กระบอกไฮดรอลิก สวยๆครับ ไม่เยิ้มไม่ซึมครับผม PTO สวยๆครับผม ยางใหม่4เส้นด้วยนะครับคันนี้ ยางใหม่4เส้นครับแต่คุณลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจรถไถ คูโบต้า M7040 นะครับผมร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ รถคันนี้มาในราคา 445,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ พูดคุยราคาต่อรองก็ได้ครับผมเบอร์โทรก็ตามนี้ครับ 0813655997 0816055237 นะครับ และอีกเบอร์หนึงนะครับผม 0986232342 นะครับ เรามาดูฟังเสียงเครื่องยนต์และดูการขับเคลื่อนของรถคันนี้ครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผมระบบไฮดรอลิกดีครับ หลังยกไวครับผม ไม่เด้านะครับผมระบบไฮดรอลิกดีเครื่องเกียร์ดีครับผม เครื่องนี้เครื่อง เกียร์ดีนะครับผมไม่มีปัญหา ย้ำอีกครั้งนะครับผมถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมรถไถคูโบต้า M7040 นะครับผมรถคันนี้มาในราคา 445,000 บาทเท่านั้นนะครับผมพูดคุยราคาต่อรองก็ได้ครับผมเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตาม เพจร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ YouTube บัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel นะครับผม ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับขอขอบคุณครับ